ครับหลังจากนั้นนะครับเราก็ใช้ในส่วนของ motion นี่แหละเพื่อช่วยนะครับช่วยในการวิเคราะห์ว่าแต่ละลูกแก้วเนี่ยมีการวิ่งยังไงบ้างนะครับในส่วนของการวิ่งหรือว่าเจอผิวงานขรุขระนู่นนี่นั่นนะครับ ซอฟต์แวร์ก็จะคำนวณออกมานะครับ สวัสดีครับพบกับรายการเรียนกัน7วันทีทุกวันเสาร์2 ทุ่มเป็นต้นไปนะครับ อยู่กับผมณัฐกมลภพดอนอ่อนเบ้านะครับ วันนี้ผมก็จะมีเรื่องดีๆมานำเสนอเกี่ยวกับซอฟต์แวร์ SolidWorks ของเราเนี่ยแหละนะครับแต่จะเป็นเรื่องของ Motion นะฮะเป็นเรื่องของงาน Simulation แล้วก็ Motion ดูว่าชิ้นงานเนี่ยมันมีการเคลื่อนไหวอย่างอิสระหรือว่าเคลื่อนไหวแบบธรรมชาตินะยังไงบ้างนะครับนี้ไปดูในส่วนของซอฟต์แวร์กัน โอเคนะครับ มาดูในส่วนของซอฟต์แวร์นะครับตัวนี้ก็จะเป็นคล้ายๆลูกแก้วนะ <laughs> ผมก็จะทำเป็นโมเดลคล้ายๆลูกแก้วนะครับสังเกตเนี่ยจะมีลูกแก้วสีหลายๆสีเลยนะครับทีนี้เราก็จะมาแข่งกันนะครับแข่งกันว่าลูกแก้วลูกไหนเนี่ยจะเข้าเส้นชัยเป็นที่หนึ่งนะฮะ นี่เส้นชัยของเราจะอยู่ตรงนี้ นี่ครับตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้เลยนะครับโอ้นี่ตรงนี้เข้าหลุมลูกแก้วเนี่ยเป็นที่หนึ่งนะครับจะมีหลุมอยู่ตรงนี้เห็นไหม นะฮะอันนี้ก็คือว่าใครเข้าเส้นชัยเป็นที่หนึ่งนะครับรับรางวัลไปเลยนะฮะ นี่ลูกแก้วของเรานะครับ ก็ดูเจ้าลูกแก้วนะก็จะมีด่านแรกก็จะเป็นด่านโค้งๆอะไรพวกนี้นะครับ แล้วก็ด่านถัดมาก็จะเป็นด่านซิกแซกซิกแซกซิกแซก มาดูด้านหลังก็จะเป็นเรื่องของ ด่านที่เป็นท่อสลับวางกันนะครับตัวนี้ เสร็จปุ๊บก็มุดถ้ำอุโมงค์มาเจอกลวยนะฮะ กลวยโค้งๆตรงนี้นะครับผม จะสังเกตได้ว่ากลวยตัวนี้คือ เป็น เหมือนกับว่าแข่งกันนะใครจะมาแซงกันก็น่าจะมาแซงตรงกลวยนี่แหละ แล้วก็มาเจอจุดกระโดดนะฮะแล้วก็เขาวงกตนิดหน่อยนะครับจากนั้นก็เข้าเส้นชัยกัน นะฮะ ทีนี้นะครับคำสั่งที่ผมใช้นะฮะก็จะเป็นอยู่ในส่วนของ add-in นะครับ จะอยู่ในตัว SolidWorks Motion นะครับ โอเค ครับหลังจากนั้นนะครับเราก็ใช้ในส่วนของ Motion นี่แหละเพื่อช่วยนะครับช่วยในการวิเคราะห์ว่าแต่ละลูกแก้วเนี่ยมีการวิ่งยังไงบ้างนะครับในส่วนของการวิ่งหรือว่าเจอผิวงานขรุขระนู่นนี่นั่นนะครับ ซอฟต์แวร์ก็จะคำนวณออกมานะครับให้เป็นธรรมชาตินะครับมาดูในส่วนของ Motion นะครับให้มาดูที่ Motion Study นะครับ ทีนี้นะครับเลือก drop down นะครับลงมานะฮะด้านซ้ายล่างนะครับ ตรงตำแหน่งของไทม์ไลน์เนี่ย ให้เราเลือกอยู่ในส่วนของ motion นะครับ ซึ่งเดิมทีจะอยู่ในส่วนของ animation นะครับ หลังจากที่เรา add in นะครับ add in ตัวนี้ add in motion มาแล้วนะครับ ต้องสังเกตดูว่า add in หรือเปล่า หลังจาก add in เสร็จแล้วนะครับ ตัว motion analysis ตัวนี้ก็จะแสดงขึ้นมาให้เราเลือกใช้งานกันนะครับ ถ้าไม่ add in มันจะไม่มีให้ขึ้นนะครับ เราจะไม่สามารถเลือกใช้งานได้ต้อง add in ก่อนนะ หลังจาก add in แล้วนะครับ ค่าที่เซตนะฮะ ก็ผมก็จะเซตตัวชิ้นงานนะครับ ที่เป็นตัว เซต contact นะครับ หรือว่าสัมผัสกันระหว่างลูกบอลนะฮะกับชิ้นงานนะครับ แล้วก็ลูกบอลกับลูกบอลสีแดงกับชิ้นงานนะครับ ก็สีสีเลยนะครับ แล้วก็ส่วนสุดท้ายนะครับ ก็คือเซตลูกบอลนะฮะให้ contact กันเองก็คือเวลาลูกบอลชนกันเนี่ยนะครับ จะได้ไม่วิ่งทะลุกันนะครับ หลังจากผมเซตไม่ให้ลูกบอลชนกันแล้วนะครับเป็น contact จากนั้นผมก็มาเซต gravity นะฮะ จะสังเกตเห็นว่าเป็นแรง G นะครับผมเพื่อให้ลูกบอลวิ่งลงมาตามแรง G ตามลู่วิ่งของเรานั่นเองนะฮะ ทีนี้เราไปดูดีกว่านะครับก่อนไปดู นะครับ ต้องบอกว่า motion analysis เนี่ย สามารถที่จะคำนวณเป็นพอตกราฟได้นะฮะตัวนี้ผมคำนวณมาเสร็จหมดแล้วทุกสีนะครับ นี่ผมมีสีเนี่ยให้ตัดสินใจนะฮะ ว่าสีไหนเนี่ยจะเข้าเส้นชัยเป็นที่หนึ่งนะครับ ตัวนี้สามารถ โชว์ได้ว่ากราฟตัวไหนนะตัวไหนจูนเครื่องมาแรงสุดนะลูกแก้วสีไหน <laughs> นะฮะ ตอนนี้ผมก็จะมีกราฟของสีฟ้า สีแดงนะครับ สีเขียวนะฮะแล้วก็สีเหลืองนะครับผม นะฮะ อ่ะตอนนี้ดูกราฟนะฮะจากความเร็วนี่คือความเร็วสูงสุดนะฮะ ของแต่ละสีนะครับ รู้สึกว่าน่าจะเป็น สีฟ้านะฮะสีฟ้านะครับหรือสีน้ำเงินนะเร็วสุดนะฮะ เร็วสุดรองลงมาก็จะเป็นสีแดงนะครับไอ้สีเขียวครับขอโทษรองลงมาก็เป็นสีเขียวนะฮะดูจากความเร็วสูงสุด ถัดมานะครับ ก็จะเป็น สีเหลืองและสีแดงตามลำดับนะฮะ นี่เรามีกราฟประกอบการตัดสินใจแล้ว แต่ต้องบอกก่อนว่ากราฟตัวนี้ มันพอตเฉพาะความเร็วสูงสุดของชิ้นงานนะครับ ของลูกแก้วเรานะครับ ต้องบอกกันว่า ดูก่อนว่าเส้นชัยนะครับ มันจะไม่เหมือนกันนะ สีไหนเข้าเส้นชัยก่อน อยากถามเพื่อนๆว่าเชียร์สีไหนกันบ้าง นะครับ มีสีแดงนะครับ สีเหลือง สีเขียว แล้วก็สีน้ำเงินนะครับ เชียร์สีไหนกัน ทีนี้เรามาดูกันนะว่าสีไหนเนี่ยเร็วสุดนะครับอ่ะ หลังจากที่เราเซตค่า contact นะครับ contact กับ gravity อะไรเรียบร้อยแล้วนะครับ หลังจากนั้นก็กด play ได้เลย โดยที่ไม่ต้องเซตอะไรเพิ่มเติมนะครับ จัดวางตำแหน่งของลูกแก้ว จากนั้นก็กด play
3, 2, 1, go!
แกรมจะคำนวณนะครับ สังเกตเห็นไหมมาแล้ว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 ตอนนี้คือ อยู่ในช่วงโค้งแรกนะฮะโค้งแรกนี่คือสีเหลืองนี่คือนำก่อนแล้วนะ สีเหลืองนำมาแล้วนะครับผมมาแล้วมาแล้วมาแล้ว เข้าโค้งแล้วเข้าโค้งแล้ว โหดูสังเกตว่าสีเหลืองนี่คือสีเหลืองสีน้ำเงินสีแดงแล้วก็ล้างท้ายคือสีเขียวนะฮะ ไล่มาแล้วสีเหลืองไปแล้วสีเหลืองไปแล้วไปแล้วครับเข้าโค้งแรกไปแล้วนะฮะโอ้โหมาด่านซิกแซกซิกแซก ไปแล้วนะฮะ stop ก่อน stop ก่อน มาดูทีนี้นะครับสีเหลืองนี่คือ ไปก่อนเพื่อนเลยนะฮะมาดูมุมนี้เพื่อนๆอาจจะเวียนหัวได้นะ สีเหลืองนี่คือมาก่อนเพื่อนเลยนะฮะดูนี่สีเหลืองเข้าก่อนเพื่อนเลย นี่สีเหลืองนะครับตามด้วยสีแดงสีเขียวและสีน้ำเงินนะฮะ ไปนะครับ โอ้โหสีเหลืองนี่คือมุดท่อไปก่อนเพื่อนเลยท่อสีแดงนะสีแดงโอ้โหดูมีการตบมีการแย่งชิงโอ้โหดูสีน้ำเงินไม่ยอมนะไม่ยอมให้สีเขียวไปนะบอกขอไปก่อนขอไปก่อนได้ไหมโอ้สีเขียว ลงท้ายเลยโอ้โดนสีน้ำเงินแกล้งนะโอ้โหเบียดกันขนาดนี้เลยนะครับผม นะโอ้โหนี่ หลังจากพ้นด่านแยกท่อสีมาแล้วนะครับ ก็จะมีโค้งธรรมดานะครับซึ่งสีเหลืองเนี่ยทะลุไปก่อนเพื่อนเลย นะฮะ สีเหลืองไปก่อนเพื่อนเลยตามด้วยสีแดงนะครับผมโอ้โหนี่เข้ามาแล้ว เข้ามาแล้วนะฮะ แล้วก็สีน้ำเงินตามลงมาแล้วตามด้วยสีเขียวที่โดนสีน้ำเงินเบียดไปเมื่อกี้เนี่ย นะครับลงมานะครับมาดูในส่วนของกลวยนะฮะด่านกลวย มาแล้ว ด่านกลวยตัวนี้นะฮะก็เป็นการแบบว่ามันต้องมีการแซงกันเกิดขึ้นนะฮะ คือซึ่งเข้ามาลูกแรกนี่คือสีเหลืองนะครับตามมาด้วยสีแดงนะฮะ เอาแล้วสีเหลืองไปก่อนเพื่อนเลยนะตอนนี้ไปแล้วนะครับมาดูว่าสีเหลืองไปก่อนเพื่อนแล้วนะครับลงมาแล้วนะฮะโอ้โหมาอย่างไวเลยสีเหลือง ไปแล้วไปแล้วนะกระโดดมาแล้วนะฮะนะครับมาดูถึงด่านเขาวงกตนะตอนนี้สีเหลือง ติดอยู่ที่ด่านเขาวงกตนะฮะติดอยู่ที่มุมนะฮะ ตามมาด้วยสีน้ำเงินนะครับโอ้โหน้ำเงินมาอันดับ2นะฮะแล้วก็สีแดงและสีเขียวนะครับ โอเค นะฮะ ดูด่านเขาวงกตกันนะฮะมาดูมุมนี้มุมนี้มุมนี้นะครับจะได้เห็นได้ชัดนะฮะ โอเค นะครับ ไปนะครับ สีเขียวติดนะฮะดูสีแดงดูสีแดงโอ้โหกระโดดข้ามโลกเลยนะ
何お前は。
ต้องบอกว่าสีแดงนี่คือ มาทางลัดนะฮะโอ้โหกระโดดแซงสีเหลืองมัน โอ้มาไงวะเนี่ยนะฮะ สีน้ำเงินน่ะโดดเบียดสีเขียวแล้วสีเขียวโดดตามสีแดงมาเลยข้ามมาเลยนะฮะ ข้ามโลกมาเลยนะฮะตอนนี้โอ้โหกระโดดข้ามโลกมาเลย นะครับอ๋อตอนนี้สีแดงกับสีเหลืองบังลายอยู่บังลายอยู่ไม่แซงไม่แซงนะโอ้โหจะเข้าเส้นชัยแล้วใช่ไหม โอ้โหเรียบร้อยนะสีแดงเข้าเส้นชัยเป็นที่หนึ่งนะฮะตามด้วยสีเหลืองนะฮะถัดมาก็สีเขียวนะแล้วสีน้ำเงินนะครับไปเบียดสีเขียวเขาแล้วสุดท้าย สีเขียวก็ตีตื้นกลับขึ้นมาได้นะครับเพื่อที่มาแซงสีน้ำเงินนะโอ้โหสุดยอดจริงๆโอ้ เป็นไง พันธุ์แท้โอ้โหแบบเกมการแข่งขันนี้ผมว่านะเอาเรื่องนะฮะเอาไว้เล่นนะครับ หรือว่าสามารถที่จะเอาไว้เล่นได้หรือเอา motion ตัวนี้ไปช่วยในงาน mechanic ต่างๆได้นะครับ เพื่อดูเรื่องของการ feed ชิ้นงานนะครับ หรือว่าชิ้นงานต่างๆที่มีการตกกระทบกันนะครับ มีการเคลื่อนไหวแบบเป็นธรรมชาตินะครับ ตัวนี้ก็ SolidWorks ของเราก็ช่วยทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพนะครับ ทีนี้เรามาดูเรื่องของกราฟนะครับ ข้อสรุปตัวนี้นะฮะ ที่กราฟตัว ความเร่งหรือว่าความเร็วของแต่ละสีนะฮะ ต้องบอกกันว่าความเร็วสูงสุดนะครับ นะฮะความเร็วสูงสุดที่ทำได้นะครับ แต่ละสีก็จะไม่เหมือนกันนะฮะ ดูสีฟ้ากันก่อนนะครับ ความเร็วสูงสุดของสีฟ้าเนี่ยฮะที่ทำได้สังเกตจะอยู่ที่560นะครับมิลลิเมตรต่อวินาทีนะ ค่อนข้างไวเหมือนกันนะครับ แต่ว่าก็ไม่ได้เข้าเส้นชัยเป็นที่หนึ่งนะฮะเนื่องจากอาจจะเจอสิ่งกีดขวางต่างๆนะครับ เข้ามาทำให้ในส่วนของ งานนะครับ ทำให้ในส่วนของงานเนี่ยไม่ได้วิ่งไปเป็นไปอย่างที่ควรนะครับ นอกจากเราได้เรื่อง motion แล้วนะครับ เรื่องของการตกกระทบของผิวของวัตถุนะครับ เป็นไปในรูปแบบไหนนะครับ เรายังได้กราฟพวกนี้แสดงผลออกมาได้อีกด้วยนะครับ ตัว motion นี้ก็ผมว่า นับว่าดีเลยนะครับผมถ้าเอาไปใช้งานกับพวกเรื่องของงาน mechanic นะครับ หรือเรื่องงานหาพล็อตหากราฟค่าต่างๆนะครับ ซึ่งการวิเคราะห์เนี่ยความละเอียดก็ขึ้นอยู่กับคอมพิวเตอร์นะครับ ก็สามารถปรับความละเอียดได้ตามต้องการ สามารถปรับ frame rate ได้นะครับ ตัวนี้ต้องบอกว่าผมเนี่ยไม่ได้มีการเซตลู่วิ่งของแต่ละลูกแต่ละสีนะครับ ผมแค่เอาปล่อยให้สีนะครับ ลูกแก้วสีเนี่ยเขาวิ่งนะครับ ตรงจุดสตาร์ทที่เหลือเนี่ยซอฟต์แวร์ SolidWorks ก็จะเป็นการคำนวณให้เราเองนะครับ ค่อนข้างง่ายนะฮะลองไปใช้ motion กันดูนะครับ สำหรับรายการเรียนกัน7วันทีนะครับ กับผมณัฐกมลภพนะฮะก็มีแต่เพียงเท่านี้นะครับ หากพี่ๆมีข้อสงสัยเพิ่มเติมนะครับ ก็สามารถติดต่อมายัง applicad เราได้นะครับสำหรับวันนี้ผมขอลาไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับ